จะมาอัปเดตว่าน ต้นว่านห่อเงินห่อเงินห่อทองให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ขยาย ขยายพันธุ์เพิ่นออกไป นี่ ได้อยู่ประมาณสี่หากระถางเนาะพี่น้องจ้า ต้นเพิ่นก็จะงามประมาณนี้แหละนี่ จากต้นเล็กๆแล้วเอาขยายกระถางออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือใบเหลืองต้องเอามีดมาตัดมันออก เขาก็จะมีต้นเล็กๆออกมาประมาณนี้ มีหน่อเพิ่นออกมาหน่อยๆนะพี่น้องจ้า นี่ หน่อเพิ่นก็จะออกมาประมาณนี้นี่ ขยายพันธุ์ได้ง่ายอยู่ ต้นเพิ่นก็จะงามประมาณนี้แหละนี่ เห็นใบเพิ่นบ่ <laughs> ใบเพิ่นก็จะห่อ ห่อเข้ามา คือต้นนางกวักคือกวักใบโพธิ์เนาะพี่น้องแต่ว่าใบเพิ่นจะห่อ เพิ่นจะขอดกำเขาประมาณนี้ ก็จะสวยในรูปแบบของเขานะคะ นี่ เพิ่นมักงามนะพี่น้องนี่ตัวนี้นี่หอมมากเลย <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ใบเพิ่นก็จะห่อขอดเขาแบบนี้แหละที่เขาเอิ้นขอดเงินขอดคำห่อเงินห่อทองว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ นะคะ มาดูต้นนี้กัน นี่เห็นบ่ใบเพิ่นจะห่อเขาประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็บ่มักแดดคือกันพี่น้องจ้า บ่มักแดดเพิ่นจะมักอยู่ในห่มมักแดดลำไรนั่นแหละ ชอบน้ำนิดนึง <laughs> ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ เพิ่นจะเป็นไม้ตระกูลหัวคือกันกับนางกวักอะพี่น้อง เป็นหัวขึ้นมาคือกันกับนางกวักเลยคือกันกับพวกใบโพธิ์ นะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ แต่นี่ต้นใหญ่กว่า ใบเพิ่นเหลืองสามสี่ใบแล้ว ท่านได้ตัดออก ต้นนั้นเขาจะใหญ่กว่าเพื่อน <laughs> ก็จะมีแหนงน้อยๆแตกออกมาหลายอยู่พี่น้องจ้านี่นี่ ค่ะ หน่อเขาจะขยายออกมาแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมตัวนี้ได้สามสี่ต้น นะคะ นะคะนะคะเห็นบ่เห็นนอเพิ่นบ่ นอเพิ่นจะขยายออกมาแบบนี้แหละ อืม ใบเขา จะสวย หวานห่อเงินห่อทองเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นจะมักงามอยู่นะต้นเพิ่นจะใหญ่กว่านี้ได้ใหญ่ได้กว่านี้อยู่พี่น้อง ต้นเพิ่นจะใหญ่ได้กว่านี้อยู่จ้ะ ตอนนี้หัวเพิ่นจะยุบลง <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพิ่นจะยุบลงนี่ ดินแห้งบ่ดินเพิ่นแห้งบ่หรือจังได ต้นนั้นคือกันเพิ่นก็จะยุบลง ดินเพิ่นแห้งบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้ เดี๋ยวต้องผสมดินเข้ามาใส่ใหม่แล้วผสมดินเข้ามาใส่ให้ใหม่แล้ว ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าเป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับอยู่ในตัวนะคะ ปลูกไว้เสริมบารมีเสริมสิริมงคลแก่บ้านแก่เฮือนพี่น้องจ๋า เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่น่าสะสม นะคะเพื่อนๆ นะคะ สวยอยู่นะ <laughs> อยู่ข้างๆก็จะมีฮกหลง มีฮกหลงแล้วก็มี ฮองเฮา มีฮองเฮาอยู่หนึ่งกระถาง สองกระถาง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า แล้วจะค่อยๆมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ เกี่ยวกับว่าน มงคล ทุกอย่าง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย